วิธีการปรุงอาหารด้วยการผัดนั้นนับเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะ แต่ว่าจะผัดอย่างไรให้อร่อย มาติดตามจากเคล็ดลับนี้กันเลยค่ะ ก่อนการผัดทุกครั้งต้องตั้งไฟจนกระทะร้อนได้ที่ ก่อนจะใส่วัตถุดิบลงไปในกระทะ เมื่ออาหารสุกก็รีบปรุงรสแล้วก็นำออก เนื่องจากขั้นตอนการผัดนั้นมักจะใช้เวลาสั้น วัตถุดิบต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในการประกอบอาหาร จึงต้องเตรียมให้พร้อมก่อนการเริ่มผัดค่ะ เมื่อทำการผัดอาหารแล้วก็จะได้อาหารที่สุกพอดี ไม่ไหม้จากการที่ต้องเสียเวลาเตรียมวัตถุดิบอื่นๆ ส่วนเคล็ดลับที่สำคัญในการผัดอาหารทะเลและผักนั้น เวลาผัดจะต้องใช้ไฟสูง และผัดอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ผิวด้านนอกของอาหารทะเลสุก ขณะที่ภายในยังนุ่ม ส่วนผักนั้นก็ยังสดสีสวยแล้วก็กรอบค่ะ